การพักบอลด้วยหน้าขายิงประตู การพักบอลด้วยหน้าขายิงประตูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยจะใช้บ่อยนะครับ แต่นะฮะ ในการฝึกซ้อมเราจะต้องทำให้เกิดความเคยชินนะครับเพราะว่าในจังหวะที่ลูกบอลมากระทบหน้าขาเนี่ยมานะ เราจะต้อง control บอลให้อยู่ลูกบอลจะต้อง อ่าไปข้างหน้าเพื่อที่เราจะโน้มยิงประตูได้เลยแต่ถ้าอ่าลูกบอลเข้ามาอย่างเงี้ยเรายิงได้ไหมครับ นะฉะนั้นเทคนิคต่างๆมันเริ่มจากการเราที่มองลูกบอลที่ลอยมา แล้วเราใช้หน้าขานะดัน ไปข้างหน้านะดันไปข้างหน้าแล้วก็สามารถ นะ ยิงต่อเนื่องได้เลยนะดูอ่ะพักแล้วก็อ่ะ อ่ะ ฮึบ พัก อ่ะยิง อ่ะฮึบ ฮึบ อ่ะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่าประจำที่แล้ว
Que som é esse, mano, que o povo tá dançando
มา คุณต้นโยนมา
pra cá?
ฮึบ ฮึบนั่นแหละเฮ้ดังๆเต้นหน่อย footwork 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 อย่าให้ตก หน้าขายังไงพักตุ้ม อ่าถอยไปเลยฮึบ ฮึบไอ
Que vem empurrando o avião.
อ่าเฮ้ ฮึบตั้งไว้ตุ้ม ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าฮึบตุ้ม ดีมากฮึบดันไปข้างหน้า ฮึบ ดีกดลงหน่อยกดลงหน่อย อ่ะเท้าหลัก อ่าดีขึ้นแล้วนะเฮดังๆเฮดัง footwork ด้วย
Do som do avião metalizado,
ตาดูลูกบอลเพชร
arrastando toda a massa.
เอามาเอามาเร็ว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  สนุกหน่อยให้สนุกให้สนุกเร็วให้ให้สนุก เฮดังๆฮึบ ฮึบ
Que o povo tá dançando.
ถอยไปเลยฮึบฮึบอ่านั่นแหละมาตั้งเข่าไว้แล้ววิ่งตามลูกบอลมาฮึบ
Mistura de tambor, violino e agogô que não deixa ninguém parar.
ฮึบ อ่านั่นแหละต้องการแค่นี้แหละ ฮึบ ตามมาด้วยตามมาด้วย
Tambor, violino,
ฮึบ
agogô, não deixa ninguém parar.
เบี่ยงขานิดนึงฮึบ เบี่ยงขานิดนึง ดีมากฮึบ ยิงให้เต็มกว่านี้นะตาดูลูกบอล ไม่ต้องยั้งเอาเลยฮึบ เออนั่นแหละ ฆ่าไปเลยฮึบ เอาใหม่แรงกว่านี้ฮึบเต็ม นั่นแหละ ฮึบ ฮึบ
Do avião metalizado. Alô, Enio, Pira, Pedro Neto.
การพักบอลด้วยหน้าขานะครับจริงๆแล้วมันมีความสำคัญตั้งแต่ลูกที่ลอยมาจนกระทบที่หน้าขาแล้วเราจะทำยังไงสามารถยิงจังหวะเดียวเพื่อที่จะให้เป็นประตูฉะนั้นทุกคนจะต้องหมั่นฝึกฝนให้เกิดความเคยชินนะครับ
Que alucina a gente, faz dança.